สามวิธีเสกเงิน ข้อหนึ่งเลยนะ อยากรู้ไหมข้อหนึ่งคืออะไร โอ้โห แบบว่า
อยากรู้
เดี๋ยว
อยากรู
ค่ะ
วันนี้ให้เจ๋งๆไปเลย
้
เวลาคุณไปจูนคลื่นกับความขาด คุณจะได้ความขาดจำไว้เวลาคุณ
อืม
อืม
ไปจูนคลื่นเปิดเปิดช่องประเภทที่ว่า เอ่อ วันนี้เศรษฐกิจไม่ดี วันนี้คนเอ่อคนจนเพิ่มขึ้น คนเป็นหนี้ คนคุณจูนคลื่นกับความขาด คุณจะได้ความขาด คุณจูนคลื่นกับความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะได้ความมั่งคั่งร่ำรวย ข้อสองคือชิงสุกก่อนห่าม
อืม
ในเรื่องความดีคุณอย่ารอ เมื่อกี้ที่ผมสอนไป เวลาคุณรอ ให้คลื่นลบๆมันมาทำคุณก่อน
เออ
มันสายไปละ เหมือนคุณตกจากเครื่องบินแล้วมันจะบอกว่าช่วยหน่อย
ไม่ทันละ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้ผลเองอะเดี๋ยวมึงก็แผลลงไปกับพื้น <laughs> เริ่มใหม่พรุ่งนี้ เริ่มใหม่ มันช้าไปแล้ว ถ้าคุณรอขึ้นลบๆเข้ามาแล้วมาบอกว่าเออช่วยฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจะทำให้อารมณ์ดียังไง สายไปละ
อืม
มันยากมาก almost impossible
อืม
อืม
พรุ่งนี้ตื่นมาทำใหม่ไปนอนซะ แต่ตอนเช้าเวลาทองคำตอนเช้านี่คืออย่ายอมเลยนะ คือเราลบห้ามเข้ามาเด็ดขาด
อืม
แต่หน้าที่ของคุณคือนั่งสมาธิแล้ว เผยแผ่ แผ่เมตตาก็ได้ แผ่เมตตา เพราะเมตตาต้องออกมาหัวใจอะหัวใจนี่เป็นคลื่นที่แบบ
ใช่ สูงมาก
vibration แรง vibration แรง แผ่เมตตา แผ่ความรัก แผ่ความขอบคุณ สิ่งนี้เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น แล้วผมบอกเลยเลยคือ ถ้าคุณเนี่ยนั่งสมาธิตอนเช้า แล้วแผ่เมตตา แผ่ความขอบคุณ คุณอยู่ในคลื่นที่สูงที่สุดแล้วนะมันเป็นจะเป็นโมเมนตัม เป็นแรงเหวี่ยงที่แบบมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งชีวิต แล้วไอ้ความปรารถนาของคุณเนี่ยมันจะเป็นความจริง แล้วมันจะค่อยๆเข้ามา คุณจะเริ่มเห็นแบบองค์ประกอบเข้ามาแบบ
จริง
จริง
มันจะเริ่มดึงดูดจนคุณแบบว่า แล้วคุณจะไม่มีทางรู้ด้วยมันมายังไงผมบอกได้เลยนะ
ใช
ค่วามปรารถนาของคุณน่ะ ถ้ามันเจ๋งจริงมันจะไม่มี คุณจะไม่มีทางรู้เลย
จริงค่ะ
เพราะว่าถ้าเจ๋ง ถ้ามัน ถ้ามันถ้าคุณมีทางรู้แปลว่าคุณใช้สมองตรรกะของคุณทำ
ถูก
ใช่ไหม สมองตรรกะซึ่งมันมาจากอดีต
ถูก ถูก
ใช่ไหม แปลว่าคุณรู้ทางมันเรียบร้อยแล้วมันน่าเบื่อแล้ว
ถูกต้อง
มันเป็นเป้าหมายที่น่าเบื่อแล้ว
ใช่
แต่ถ้าเป้าหมายที่คุณไม่รู้ว่ามันจะมายังไง แปลว่าเป้าหมายนั้นใช่
อื
ใช่ไหม เป้าหมายนั้นใช่
ม
เพราะว่าคุณสร้างจากหัวใจจริง
ใช่
ใช่
ๆแล้วหัวสมองคุณยังไม่รู้หรอก มันมันมาได้เปล่า แต่กู แต่ฉัน กูอยากได้
อืม
นั่นแหละ ใช่แล้ว แล้วผมบอกได้เลย ในทุกอย่างที่ใจคุณอยากได้ มันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่ใช่ว่าเป็นไปได้อย่างเดียวนะ มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วในโลกของพลังงาน
อืม
อืม
ในโลกของพลังงาน คุณแค่จูนกับมันแล้วไปเอามันมา
อืม
ไม่ใช่ไปจูนกับมันแล้วมันจะเข้ามาหาคุณองค์ประกอบต่างๆ มันจะเพราะในโลกของพลังงานมันเชื่อมกันหมด เข้าใจเปล่า
เข้าใจ
ในเรื่องของพลังงานมันเชื่อมกันหมด เวลาคุณนั่งสมาธิคุณกำลังอยู่ในปัจจุบัน
อืม
คุณกำลังอยู่ในปัจจุบันและปัจจุบันนี้มันทรงพลังที่สุด
อืม
แล้วคุณจะเชื่อมกับทุกสิ่งที่มันเป็นเป็นวัตถุ
อืม
และไอ้ทุกวัตถุนี่แหละมันจะในเออมันจะเข้ามา
อืม
มีเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกคนทำไมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนตื่นรู้นะครับเวลาเวลาคุณผมสอนเสมอเลยนะ มันไม่จำเป็น ผู้นำศาสนาต่างๆเนี่ยที่ตื่นรู้จริงๆนะครับ ที่คุณเคารพอย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามมูฮัมหมัดหรือ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขานำคุณด้วย อะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมมีคนถามอับราฮัมฮิกส์เนี่ยบอกคนที่เต็มไปด้วยปัญญาต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
เขาสอนยังไง เขาสอนด้วยตัวอย่างการจูนจำไว้เลยนะ
อืม อืม
เขาสอนตัวอย่าง ในชีวิตของเขาตัวอย่างการจูน ให้เห็นว่าจูนแล้วได้อะไร จูนกับคลื่นจักรวาลจูนกับพระเจ้าจูนกับจูนกับ quantum field ไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็ตามอ่ะคุณจะเลือกบางคนบางคนเลือกพระเจ้าบางคนไม่ชอบคำนั้นก็จักรวาลบางคนไม่เลือกเพราะว่าพระเจ้าบางคนก็มีหลายๆพระเจ้าอะไรของเขาเดี๋ยวเขาก็ตีกันอีกอ่ะไม่ต้อง บางคนใช้คำกลางๆก็แล้วกันจักรวาลหรือไม่ก็ สนามควอนตัมคุณจูนกับคลื่นนั้นเขา ว่าแล้วคุณจะได้ปัญญาเขาสอนให้คุณดูตัวอย่างเขา
อืม
ไม่ได้สอนให้คุณบูชาเขา
อืม
คุณ get ปะเนี่ย คุณ get หรือเปล่าเขาไม่ได้สอนให้คุณบูชาเขาเขาสอนให้คุณ ดูตัวอย่างการจูน เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ